กุมเคาะเคาะกุมเคาะอย่ามันแตกนักเลยซ้อ
มาแล้วสกลนครมาอีกแล้ว มาบ่อยเหลือเกิน นี่ลูกค้าม้างให้ลูกค้าม้าง โอ้มันยาวคักเนาะ
ยาว
ตัดออกจากกาดละที่นี่
ไอ้ยังจักเจ็ดกาดกับพ่อ
ฮะ มันต้องเป็นเลขคู่ครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเอายังหก
แค่โพด
บ่
8ไปเอา
บ่เอานี่กันเอานี่เอา เดี๋ยวเต้มา
โอ้ย8ต้องตัดออกเท่าไหร่ ตัดออก5บ่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัดออกหก
ตัดออก6
เอา ตอนนี้12เนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหก บอกว่าตุนตัดทีมเนาะหกอันนี้เนาะ ซึ่งมันก็ไว้เนี่ยคู่หนึ่งสองสามเจ็ด
7มันอยู่นี่อันหนึ่ง
แปด เออหันหนึ่งเออก็เมียนแหละ จะสร้างอะไรมึงหลด
นี่เด้ต้องเบิ่งตามห้อยมันเห็นบ่นี่
เอ อ
ตัดหอนี่อันนี้เท่าใดนี่
หนึ่งสองสามสี่ สี่หนวด
นับการแหน่นับการ
การบอก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
7 7พอดี
เจ็ดพอดี
โอ้อะไรนี่อันนี้อินเตอร์ตัวไหนเนี่ย
นี่ <laughs>
บักใหญ่เลย
เตอร์440นั่นเลย
แต่ที่จะมางให้เรียบร้อยโอ้ยหนอ
มั่งซะอีกมูจักมองว่าง <laughs> มูจักมองว่างดิ
เอาแล้ว เอาสัน หลังจากเมื่อคืนที่ทำการตัดย่น ตัดออกไป6 กาดนะเหลืออยู่7 กาด ก็ได้ความยาวอยู่ที่2 เมตรนิดๆ2 เมตร 10นะครับ2 เมตร 10เท่ากับ6 ล้อ ล้อใหญ่ ก็จะประมาณนี้ ปากก็จะเหลืออยู่90 เซน ปากเหลืออยู่90 เซน ข้างหลังก็ตัดแล้วตัดอีกครับ <laughs> โค้งให้เข้ารูป ฐานล้อขยับใหม่อีกนิดนึง เพื่อรองรับยางใหญ่นะ วันนี้ก็น่าจะเสร็จนะครับ <coughs> ลูกค้าช่วยทำคืนทำถึง4 ทุ่ม ตำแหน่งของขาลากก็จะเปลี่ยนไปนิดนึง ในขาลาก แขนลากเนาะ เดี๋ยวหาตัวหนุนเข้ามาแล้วก็ได้โอเคแล้ว อะไรนะครับ <laughs> โอกาส <coughs> เดี๋ยวลุยกันงานกันต่อ เรียบร้อย ตัดย่น ด้วยลูกค้าประกอบที่เหลือเอง <laughs> นะครับก็ทำตัวกันนี้ไว้ให้ใหม่ เพราะว่าตำแหน่งการลากจะให้มันแคบลงครับ เหลืออยู่2 เมตรนิดๆ2 เมตร 10 ลูกค้าจะเจาะรูเองนะครับ ขอส่วนลดไป ขอส่วนลดค่าแรงนะครับ ก็ทำจุดหลักให้ ก็มีทำ ราวหนวดกุ้งนะครับ แล้วก็ระยะเพลาต่างๆ เจาะร่องริมแล้วก็วัดตัดให้หมด วัดทั้งหมดให้ลูกค้าประกอบเองนะ วันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้ว นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เหลือลูกค้าประกอบ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ กินข้าวเสร็จก็เดินทางกลับบุรีรัมย์ต่อเลย สวัสดีครับ